เพราะมิลลี่มี Coffee Plus ที่มีส่วนประกอบไปด้วยส่วนผสมพรีเมียม สิบเอ็ด ชนิด ที่สำคัญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งน้ำตาล ไขมันทรานส์ และครีมเทียม ทำให้มิลลี่พร้อมทุกกิจกรรมมา plus ให้สุดกับชีวิต เจล Plus Coffee Plus ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ